สวัสดีครับกับสวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับ FC ร้านพิเนตออดิโอทุกๆท่านนะครับแล้วก็ขอกราบสวัสดีพี่น้องชาววงการเครื่องเสียงกลางแจ้งครับสำหรับคลิปนี้นะครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับการรีวิวสินค้านำเสนอสินค้านะครับเครื่องเสียงกลางแจ้งมือ1มือ2ที่ร้านพิเนตออดิโอนะครับอำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์ครับคลิปนี้เป็นคลิปเช้าประจำวันพุธนะครับที่3เดือน มกราคมนะครับ2567นะครับปีมังกรนะครับสำหรับท่านไหนที่ สนใจนะครับเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับก็แวะเข้ามาชมได้นะครับที่ร้านพิเนตออดิโอนะครับช่องทางการติดต่อ 095-224-6497 นะครับและก็ 087-421-7464 ครับผมมี power amp มานำเสนอมารีวิวให้พี่ๆสมาชิกได้รับชมอยู่ 2 แท่นนะครับนั่นก็คือ TAF i6000 นะครับสำหรับตัวนี้สภาพสวยงามนะครับ TAF i6000 นะครับสวยๆเลย body ด้านนอกนะครับ สวยงามนะครับท่านไหนที่ยังมองหา power amp switching class D นะครับ แรงๆอีกตัวนี้นะครับอีกซีรีส์หนึ่งนะครับท่านไหนที่เคยใช้แล้วรู้ดีนะครับในส่วนของ TAF i6000 ตัวนี้นะครับเป็นรุ่น ฟิวนะครับสำหรับตัวนี้ ท่านไหนที่ยังมองหา เอาไว้ขับเบสนะครับขับเบสลง2โอห์มได้นะครับสำหรับตัวนี้ราคาอยู่ที่ 22,000 บาทนะครับ 22,000 บาทนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ TAF i6000 นะครับฝากพี่สมาชิกไว้ด้วยละกันเผื่อท่านไหนที่ยังมองหาครับแต่เดี๋ยวผมจะพาชมในส่วนของด้านหลังนะครับ ถัดมาด้านหน้านะครับก็จะเป็นในส่วนของไมโครเทคนะครับ MT 4004 นะครับเป็น Power Amp 4 Channel นะครับตัวนี้ขับเสียงกลางขับแหลมนี้สุดยอดนะครับสายปิ้งนะครับสำหรับตัวนี้นะครับสภาพใช้งานปกตินะครับสำหรับตัวนี้นะครับในส่วนของซีรีส์ก็จะมีในส่วนรุ่นนี้ก็จะมีอยู่2ซีรีส์นะครับเป็น MT เป็นตัวนี้นะครับ MT 4004 นะครับก็จะเป็นรุ่นแล้วก็อีกรุ่นหนึ่งนะครับรุ่นใหญ่นะครับ MT 4008 นะครับตัวนี้ MT 4004 นะครับอยู่ที่ 6,300 บาทนะครับ 6,300 บาทนะครับเผื่อท่านไหนที่ยังมองหา power amp เอาไว้ใช้งานนะครับตัวนี้ตอบโจทย์นะครับ400 วัตต์ต่อ channel นะครับถ้า 8 โอห์มนะครับผม 400 วัตต์ต่อ channel นะครับถ้าเอาไปขับ เสียงแหลมเสียงกลางเสียง 12 นิ้วนะครับตัวนี้ อยู่ที่ 400 วัตต์ต่อ ข้างนะครับผมต่อ channel นะครับ ถ้าเอาไปขับที่ 4 โอห์มนะครับตัวนี้อยู่ที่ 600 วัตต์นะครับต่อ channel นะครับกำลังวัตต์ต่อ channel นะครับฝากไว้ด้วยแล้วกันเผื่อท่านไหนที่ยังมองหา power amp 4 channel นะครับเอาไว้ใช้งานก็ inbox เข้ามาได้นะครับเดี๋ยวจะให้ชมในส่วนของด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นตัวฟิวนะครับตัวนี้นะครับผม พัดลมระบายอากาศนะครับสองฝั่งนะครับแล้วก็จะเป็นตัวสัญญาณ input นะครับตัวนี้สัญญาณ input นะครับผม สภาพสวยนะครับตัวนี้สภาพสวยงามนะครับ 22,000 บาทนะครับท่านไหนสนใจ inbox เข้ามาได้นะครับอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นในส่วนของด้านหลังนะครับของ ไมโครเทค นะครับ 4004 นะครับตัวนี้พัดลมระบายอากาศซ้ายขวาเหมือนกันนะครับเหมือน power amp ทั่วไปนะครับก็จะเป็นในส่วนของสัญญาณ input นะครับผมตัวนี้นะครับ ปรับตัวปรับโหมดนะครับ gain เครื่องนะครับ สนใจสอบถามเข้ามาได้นะครับที่ร้านพิเนตรออดิโอนะครับผมฝากไว้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเป็นคลิป ช่วงเช้าๆนะครับของวัน พุธที่3นะครับเดือนมกราคมนะครับท่านไหนที่ยังมองหาสินค้าก็ inbox เข้ามาได้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นตู้ลำโพงดอกลำโพงนะครับ12 นิ้ว 15 นิ้วนะครับ18 นิ้ว Power Mix นะครับหลายรุ่นหลายยี่ห้อครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับท่านไหนสนใจ inbox เข้ามาได้ครับ แล้วก็จะเป็นตัว mix นะครับ mix ดิจิตอล นะครับสำหรับพี่ๆสมาชิกท่านไหนที่ยังมองหา mix ดิจิตอล นะครับตัวนี้ Soundcraft SI Infection นะครับเอาไว้ใช้งานนะครับตอนนี้ราคาอยู่ที่ 25,000 บาทนะครับขายถูกๆนะครับ 25,000 บาทนะครับตำหนิก็จะมีในส่วนของเพราะว่าในส่วนของหน้าจอนะครับสัมผัสไม่ได้นะครับสำหรับตัวนี้นะครับนอกนั้นใช้งานปกติทุกฟังก์ชันนะครับ Soundcraft SI Infection นะครับ มีตำหนิตัวนี้ตัวเดียวนะครับ สัมผัสไม่ได้นะครับแต่หน้าจอขึ้นปกตินะครับก็จะ ควบคุมผ่าน iPad ผ่านโทรศัพท์ได้นะครับสำหรับตัว Mix Soundcraft ดิจิตอลตัวนี้นะครับพร้อม rack นะครับ 25,000 บาทนะครับก็ถือว่าคุ้มเลยทีเดียวนะครับสำหรับตัวนี้ท่านไหนที่ยังมองหา mix ดิจิตอลราคา 25,000 บาทนะครับของ Soundcraft SI Efficient ตัวรุ่นนี้ไว้ใช้งานนะครับก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ 095-224-6497 ครับฝากไว้ด้วยกันพร้อม rack 2,500 นะครับตำหนินะครับก็จะมีตัวนี้นะครับหน้าจอขึ้นปกตินะครับแต่สัมผัสไม่ได้นะครับแต่ใช้งานผ่านควบคุมผ่าน iPad ได้นะครับผ่าน อุปกรณ์นอกได้นะครับสำหรับตัวนี้สนใจสอบถามเข้ามาได้นะครับ 095-224-6497 ครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตู้เบสนะครับวาเทค18 นิ้ว 21 นิ้วนะครับมีจำหน่ายนะครับเผื่อท่านไหนที่ยังมาหาตู้พร้อมดอกนะครับเอาไว้ใช้งานนะครับก็สอบถามเข้ามาได้นะครับวาเทค WT 181นะครับตัวนี้ราคาใบละ 11,000 บาทนะครับ 11,000 บาทนะครับลดพิเศษไปเลยนะครับช่วงปีใหม่นะครับแล้วก็จะเป็นในส่วนของ วาเทค21 นิ้วนะครับตัวนี้21 นิ้วนะครับ 14,500 บาทนะครับ 14,500 บาทนะครับสำหรับตัว6ใบนะครับผมท่านไหนสนใจก็ inbox เข้ามาได้นะครับไม่ว่าเป็นตู้มือ1มือ2นะครับมือ1ของช่างน็อตนะครับของ PN ก็มีนะครับภายในร้านพิเนตนะครับสนใจตัวไหนก็สอบถามเข้ามาได้นะครับไม่ว่าเป็นในส่วนของ Power Amp นะครับของใหม่นะครับ MT 4800นะครับแล้วก็เป็น TDK นะครับ เจเล่นะครับสินค้ามือหนึ่งก็มีนะครับผมแล้วก็จะเป็น Power Mix นะครับ Power Mix ของ Yamaha แท้นะครับมีอยู่2รุ่นนะครับ312นะครับตัวนี้ด้านขวามือนะครับ312ก็อยู่ที่ 13,500 บาทนะครับ512ก็อยู่ที่ 16,500 บาทนะครับสนใจตัวไหนก็ inbox เข้ามาได้นะครับโทรสอบถามได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะครับฝากไว้แล้วกันนะครับสำหรับ Power Amp นะครับผมที่เข้ามาใหม่ภายในร้านนะครับเป็นสินค้ามือสองนะครับเท้า i6000 นะครับขออนุญาตแจ้งในส่วนของราคาอีกครั้งนะครับ 22,000 บาทนะครับ ไมโครเทค MT 4004 นะครับ 6,300 บาทครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ